คลิปนี้เราจะมาสอนติดฟิล์มฐานเลนส์กล้องของรุ่น iPhone สิบเจ็ด Pro และ สิบเจ็ด Pro Max กันนะคะ วิธีการติดนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราเช็ดที่บริเวณฐานกล้องให้เรียบร้อยเลย ฐานกล้องตัวนี้นะคะ สามารถติดได้กับเครื่องที่ติดเลนส์ครอบกล้องแล้ว ตัวนี้ติดเลนส์ครอบกล้องไปแล้วนะคะ สามารถติดได้ค่ะ ในหนึ่งแผ่นฟิล์มนะคะ เราจะมีไปให้สองชิ้นนะ จากนั้นก็วางทาบลงไปค่ะ เล็งให้ตรงแล้วก็วางลงไปนะคะ ข้างใต้แผ่นฟิล์มเนี่ยเขาจะมีกาวเหนียวนิดๆนะคะ ให้มันพอได้ยึดเกาะกับฐานเลนส์กล้องค่ะ เสร็จแล้วให้เรายกข้างหนึ่งข้างนี้นะ จะแนะนำให้ยกข้างนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ พับครึ่งแล้วก็รีด อันนี้ขั้นตอนสำคัญนะ เวลารีด รีดเบาๆเลยค่ะ เอาเบาๆที่สุดเลยนะคะ เบาที่สุดเลย สำหรับตรง ตรงที่มันเป็นรูตรงนี้นะคะ เอาเบาๆค่ะ พอเบาเสร็จแล้ว พอทาบลงไปแล้วรีดลงไปแล้ว ค่อยใช้ไม้รีด รีดทับอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะ ตัวฟิล์มอะมันจะยืดแล้วมันจะเป็นยู่ๆตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ว่ามันจะยู่ยังไง อ่า อีกข้างหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็ติดอีกข้างหนึ่งค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ค่อยๆรีดนะคะ ปึ๊บ ก็เบาๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆลงน้ำหนัก ให้ฟิล์มมันลงไปแบบไม่ยู่ยี่นะคะ เห็นว่ามันไม่ยู่ยี่ มันเรียบลงไปนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ติดไม่ยากนะ แล้วก็จากนั้นให้เราใช้เทปนะคะ แทบแผ่นบนขึ้นมา อันนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็เก็บงานอีกเล็กน้อยค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบใสนะ เป็นการสอนที่เร็วมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้ติดง่ายค่ะ อันนี้จะเป็นแบบใสค่ะ ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ เราจะเห็นเป็นคราบๆ แล้วก็รอยพับฟิล์มนะคะ เนี่ยเป็นรอยขีดยาวๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวพอเครื่องเขาร้อนเขาเซ็ตตัว เดี๋ยวเขาก็จะเรียบไปเองนะ เดี๋ยวพี่พักจะทำให้ดูนะคะว่าถ้าเรารีดแรงมันจะเป็นยังไง ส่วนมากที่ติดเสีย เพราะว่าเรารีดแรงค่ะ รีดแรงตรงบริเวณช่องเนี้ย อืม ถ้าเรารีดแรงอ่ะ มันจะยู่นะ ถ้าเรารีดแรงเนี่ย อ่ะ สมมุติเนี่ย เรารีดแรงเห็นไหมคะ เนี่ย ฟิล์มมันจะยู่ไปอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย มันจะยู่ไปอย่างเงี้ย ทีนี้มันจะซ่อมยากค่ะ ซ่อมเพราะว่าตัวฐานเนี่ย เวลามัน เวลาเขาติดกับฟิล์มอ่ะ มันจะแน่นและเหนียว มันจะดึงออกยากมาก มันเอาออกไม่ได้ สกอตเทปดึงไม่ขึ้น ก็คือเสียไปเลย เพราะฉะนั้นอย่ารีดแรงนะคะ พอรีดแรงแล้วฟิล์มมันจะยืดแล้วมันจะยู่ ก็ค่อยๆรีดเบาๆ
และตัวนี้เป็นฐานเลนส์กล้องแบบด้านนะคะ ถ้าใครชอบความนวลนวลเนียนๆไปกับเครื่องเลยก็เลือกตัวนี้ได้เลยค่ะ